เดี๋ยวก่อนยิงนะคะรองถึงแล้วอแยจ้าถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะคนเยอะมากยืนยืนรอใช้กินกระเป๋าตั้งชั่วโมงคึงโอ้โหขาปวดเลยตอนนี้ อร่อยหิวลยไม่รู้ไก่ผัดมันพร่องหินพรานอร่อยอย่างนี้เลยฮะหิวหิวหิววไเยอะจะไปที่แบบนี้ไปกินต้มไปอสวยของสองคนเลยเนาะแม่แม่ถแม่ขายหนูสิหนูงอมาครั้งนี้เหมือนลุกครึ่งเลยเนาะอร่อยอผมมาจากเมืองนอกครับขายน่งไหน่อยขายวิดีโออ่ะ ฮ่องกงครับที่มีเนืูนั่นก็มาจากฮ่องกงหลาดที่เห็นเก์ก็สวยเนาะผมเข้ากับหน้าเลยอ่ะสวยเฮ้ยคนตัวคนตัวเป็นตลาดหรือเปล่ากะกองเนี่ยงจะทำทูมูจะทำทูมู๊นี่เกบอกว่าจะทำคีมู๊ มาจากห้องตรงน้ชนะถึงคะวันงเนี่ยอันนี้วันปลาฝงช่องเดยนะพี่จาบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำช่องคีมูอดอนอแ่อ่ไม่ปิดเองอ๋อ